อย่าให้หมอออก
อันนี้
นั่งค่ะ
น้ำลึกประมาณเท่าไหร่คะพี่
ลึกอยู่ค่ะ วันนี้นะคะ คุณพี่สามคน ถวายดอกไม้ธูปเทียนต่อพระแม่คงคา ขอพระแม่คงคาเป็นพยานส่งต่อไปถึงพญานาคีนาคานะคะ ที่อยู่ตรงนี้เจ้าป่าเจ้าเขาเทวดาอารักษ์ที่ดูแลที่ตรงนี้ ขอพี่ทั้งสามมีแต่ความสุขความเจริญ พบเจอแต่สิ่งดีๆ ไม่มีความทุกข์ นึกสิ่งไรสมปรารถนานะคะ ขอฝาก ธูปเทียนดอกไม้ ฝากพระแม่คงคา ขอถวายพระแม่คงคา ถวายพญานาคานาคีที่สถิตอยู่ตรงนี้นะคะ พร้อมดอกไม้ธูปเทียนและเจ้าป่าเจ้าเขาเทวดาอารักษ์ทั้งหลายที่ดูแลที่ตรงนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ พี่อธิษฐานจิตดีๆนะคะ พี่ ค่ะ พี่นั่งเลยค่ะ อธิษฐานจิตดีๆ
พี่นั่งไม่ไหวแล้วพี่
ตรงนี้บอกเลยว่า
ลงมาลงมาลงมา
ตรงนี้เป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ไปหนู ผลลงยังไง
จะลงตรงนี้เหรอคะ
หนูไม่ต้องลงน้ำนะ
ลงก็ว่ายน้ำเป็นพี่
บอกพี่ไว้เดี๋ยวพี่ดึงเอวไว้ให้ <laughs> เดี๋ยวพี่ดึงไว้ให้
ไปแล้
ค่ะขอฝากพระแม่คงคา
ว
ถวายดอกไม้ธูปเทียน สู่พระแม่คงคาและพญานาคานาคี เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าเขาที่อยู่ตรงนี้ค่ะ โปรดเป็นพยานในวันนี้วันเพ็ญเดือน12 วันเพ็ญเดือน12 สิ่งดีๆต่างๆเกิดขึ้นในวันนี้ไม่ว่าพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ปรินิพพานหรือทุกสิ่งทุกอย่างเกิดในวันเพ็ญเดือน12เกิดในคืนวันเพ็ญค่ะ ทุกครั้ง
ถ่ายรูปตรงนี้ดวงจันทร์สวยอ่ะ
วันนี้วันพระใหญ่นะคะ ขอสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ วันนี้คือวันพระใหญ่ สิ่งต่างๆ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในวันเพ็ญและวันพระใหญ่ตลอด มีน้ำอยู่ตรงไหนคือมีพระแม่คงคาอยู่ตรงนั้นค่ะ
เขาร้องเพลงให้เราด้วย
สนุกกันจริง
ถึงวันลอยกระทง
ลอยกระทงอ้าว
หนูลงไปเลยหนูปล่อย
พี่อธิษฐานจิตดีๆนะคะ พี่อธิษฐานเองด้วย
ขอเล็กขึ้น
วางเลยค่ะ
สตาร์หนึ่งเลย ลำวงวันลอยกระทง บนจะตกเราสุข
ตรงนี้ไม่ได้มีแต่พระแม่คงคาอย่างเดียวนะคะ เป็นทางขึ้นลงขององค์พญานาคานาคี แล้วก็เจ้าเขาเจ้าป่าเจ้าเขาที่อยู่ตรงนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่อยู่ตรงนี้ด้วย ก่อนที่ Sarah จะปลูกบ้าน หรือก่อนจะขุดน้ำตรงนี้คือ
อืม
ชินแสมาดูเรื่องที่ว่าทางขึ้นลงพญานาคให้เราจุดตรงนี้เลย
อืม ดีดีดี
ให้เราขุดตรงนี้เลยเป็นให้เป็นน้ำอะค่ะว่าบอกตรงนี้จะเป็นวังลึกลงไป
อืม อืม
อันนี้คือความเชื่อซึ่งเราก็เชื่อเพราะว่ามันเป็นอะไรสิ่งดีๆที่เราพบเจอนะพี่
ใช่ใช่คือเราจะเจอแต่สิ่งดีๆนะ
ค่ะ และอย่างเราอยู่ตรงนี้เราก็มีความสุขพี่เราไม่ได้มีอะไรที่มันทำให้เราแบบว่าอะไรเลย
ใช่ อืม ใช่ อืมแล้ว Sarah ก็เป็นคนจิตใจดีด้วยอืมใช่
และเพื่อนฝูงก็รักเราด้วยพี่เราไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าเป็นอะไรที่แบบ
อืมใช่ อืม
ไม่ดีสำหรับเราอะพี่เพราะเราก็เลยเชื่อว่า
อืม แต่น้องก็เป็นคนอัธยาศัยดีเท่าพี่มาคบหนูมองดูว่าเออเป็นคน
ค่ะคิดบวกคิดดีก็ดีค่ะพี่ ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะพี่
จิตใจดีดีกับลูกค้าทุกคนพูดจาเพราะ
จ้ะ ขอบพระคุณค่ะพี่ค่ะพี่เล็ก
มันต้องอย่างนี้แหละเพราะว่าเรา
ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะพี่เล็ก
ทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่มันทำตัวแบบน่ารักอ่ะ
ค่ะค่ะฝากพระแม่คงคามีดอกไม้ธูปเทียนถวายพระแม่คงคา ไปสู่องค์พญานาคานาคีนะคะเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ตรงนี้นะคะพี่ขอทุกคนพบเจอแต่ความดีไม่มีความทุกข์มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น
นั่งสวย นี่นะพี่ดูเนี่ย
ให้ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะนึก
นั่งสวยจริง ถ่ายรูปเก็บไว้มั่งนี่น่ะ
อะไรสมปรารถนาทุกประการนะคะพี่
แม่นั่งแบบ
สาธุสาธุค่ะ
นั่งพับเพียบได้ดีจริง
สาธุค่ะ